ทุกคน โกหลิวขาหมูแล้วก็ก๊วยเตี๋ยวเรือนะจ๊ะตรงวัดทับทิมแดงด้านหลังดูที่วิวสวยมากทุกคน ดูสิ จะนั่งบนโต๊ะธรรมดาหรือนะฮะจะชมปลานะฮะบนแพนี้เลยนะฮะเป็นแบบบรรยากาศแบบว่าโอ้โหสุดยอดแล้วก็มีพัดลมให้ด้วยนะทุกคนจ้ะ ที่ตรงนี้มีแคบหมูแคบหมูเพราะเป็นก๊วยเตี๋ยวเรือแต่ว่าเมนูใหม่เนี่ยชนะเลิศมาเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินกันตรงนี้เลยนะทุกคนจ้ะ นะฮะ จะกิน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 จ้ะ อืม ดูสิหน้าตาน่าทานมาก นะฮะ อืมกระเทียม กระเทียมต้องขาดไม่ได้จ้ะทุกคน อืมอร่อยมาก เข้าใจคำว่าอร่อยไหม อร่อยคืออร่อยนะฮะหอมนะฮะ หอมรสชาติดีอะค่ะ อืม อือๆๆๆๆ อันนี้เป็นเครื่องปรุงของก๊วยเตี๋ยวเรือนะคะที่รออยู่แล้ว แต่เราโปรดขาหมูมาก นะครับ นี่จ้ะ อืม อือๆๆ ควรจะขอพริกน้ำส้มเพิ่มนะคะเพราะอร่อยมาก เพราะอร่อยมากอืมพริกน้ำส้มนี่แหละ นะฮะ อืม อืมอืม กระเทียมต้องขาดไม่ได้นะ อืม อืม อร่อย อืม กระเทียม อืม อืม อร่อยมาก ทุกคน อืม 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 อืมหมูนุ่มจ้ะ โอเคเลยล่ะอร่อยมาก อืม กระเทียมนี่ห้ามขาดเลยนะ อืม บรรยากาศข้างนอกดูสิ มีรถ Rally วิ่งผ่านนะทุกคน นะ นะ นี่ครับบรรยากาศดีมาก นี่นะครับทุกคน สวยสดงดงาม อืม คือตรงคลองสองธัญญะนะยาทุกคน นะครับอยู่ตรงวัดหน้าวัด ทับทิมแดงเลยทุกคนหาใน Google Map นะ อืม อร่อยโคตร อืม จะเป็นแพนะฮะ อืม อร่อยมาก ทุกคน ทำไงดีอะอร่อยมากเลยป้อน อืมโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคน